ส่วนใหญ่ก็คนไข้มาถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคออะไรเราก็จะวัดความดัน
อ๋อค่ะ ต้องวัดความดัน
เดี๋ยวที่วาง ใช่ไหม อยู่นิ่งๆก่อนนะอย่าเพิ่งพูด
อ๋อความดันปกติ นี่มาด้วยอาการอะไรอะคะวันนี้
อ๋อ <clears throat> มันระคายคอแล้วก็มีอยู่ก็ไอ
อ๋อ
รู้สึกจะมีเสมหะ
อ๋อค่ะ
ครับ
นี่ใช้สิทธิ์อะไรคะบัตรทอง
ของโครงการ
คะ
อันนี้ใช้สิทธิ์ปกติผมเป็นคนพิการนะ อันนี้ผมใช้สิทธิ์ของโครงการ
อ่า บัตรทอง โครงการของโครงการ
ครับผม
อ๋อค่ะนี่มาที่นี่บ่อยเหรอคะ
จะสะดวกที่นี่
สะดวกกว่า
ครับ
สะดวกกว่าไปโรงพยาบาลเยอะไหมคะ
อ๋อคือถ้าเป็นเยอะก็ต้องไปโรงพยาบาล
อะฮะ
ถ้าเป็นน้อยๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยฮะมาที่นี่
ก็สะดวกกว่าเยอะ
สะดวกครับ
ค่ะ อืม
มันก็จะไอ
ได้เดี๋ยวพี่รอ
แต่ไม่ได้เป็นตลอด
ไม่มีใช้ยาให้เลยนะคะ
นะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งบริการตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่า
ช่วง2-3 วันมันฝนตกไม่อยู่ก็แดด
ถ่ายรูปอ่ะอ๋อคนไข้ถ่ายรูปแล้วเหรอ ได้ยาแล้วถ่ายรูปด้วยค่ะ เป็นหลักฐานว่าเราจ่ายจริง ใช่ค่ะ